สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูนะคะ จะเอาของไปให้นะคะ ให้ลุงเสือป้าสา ไม่รู้อะไรนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้ไข่ปลา ไข่ปลาโอ้เรื่องบ่ อันนี้ก็มันยังแหละยังอยู่ก็ยัง
โอ้ยเสียไปไหวบ่เนาะเต็มกระตาเลย
อันนี้ จักเจ๋อันนี้เวลาทอดมื้ออื่นไปไว้
คนนะพ่อแม่พี่น้องเลย
เอากระใบตัวก็เอาตั้งหยา ไม่จะไกลจ้ะ
ป้า ออนสิเอาใส่มอเตอร์ไซค์ไป ย่าเพิ่นให้เอาของไปให้เนาะค่ะเนาะ
เออ
เอาของไปให้
เขาก็บ่เฮ็ดเขา
ลุงพลป้าแตนนะคะเนาะ ของเอามาจาก ชลบุรี
ถังเขาก็มีอยู่ อันนี้ก็ไข่ปลา อันนี้ก็มีอีหยังแหละ เขาก็ซื้อต้องบุก
มีไข่ปลา มีปลาหมึกบ่แม่นไข่ปลาหมึกบ่
เนื้อ ปลา
เนื้อปลาอ๋อเนื้อปลากระพง
กระพงอันนี้ กินได้
อันนี้บ่แม่นกุนเชียงบ่แม่
กัน บ่ ไข่ปลา
อ๋อไข่ปลา
อันนี้
ไข่ปลานะคะไข่ปลา นี่ค่ะ ไข่ปลา จะเอาไปให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ป้าสานะคะ
เอาก็เอาไว้อันนึง
เยอะแยะนะคะ
ก็ให้สองห้า
เดี๋ยวป้าออนจะใส่มอไซค์นะคะไป
นี่มันเสียไปไหนอยู่บ่
<laughs>
มันผัวไปเลย
หลายแท้
โอ้ยมันหนักแข็งเนาะ
เต็มกระตาเลย
มันบ่เห็น
เต็มกระติกแม่บอกผิด เต็มกระตามาสั่น เดี๋ยวป้าออนก็จะขี่มอไซค์นะคะไปนี่นะคะมอไซค์
เอาใจอันกลางทั้ง อันตักมันสิบ่ดีบ่เอาขึ้นมึงลูก ผู้ชายมันส่งออกนะหักลงเลิกไปละนี่ บ่ออกก็
โอ้ยแม่เอามันเองมาทางพี่เดี๋ยวมันเวลาขึ้นโน่นแล้วมันสิ นั่นละเอามันตะแคงมาทางพี่แม่ นั่นละ เอาตัวนั้นเอาตัวนี้นะเข้าไปคุณแม่เอาไปข้างหลังพุ่นนี่
เอาอีหยังอยู่คนอันนี้ก็ได้อันไหนมันลงเลยบ่
ตัวนี้ นี่นะนี่นะเนี่ยนะ นั่นแล้ว
ไอ้ มันแข็ง บ่นั่นดอก
เอาของไปให้ลุงเสือป้าสาแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะคะ
นะ
ของฝากจากชลบุรีนะคะ ของพี่สาวคนโตนะคะ เดี๋ยวตามป้าออนมาเลยนะคะ
เรื่องเงินแล้วมันจะลงอ่ะ
ใช่
ลงหมดเลยบ่
ใช่ค่ะ ของมาจากชลบุรีของ
แม่มาเบิ้ง
พี่ถาวรเยอะเลยนะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เอามาให้ภาษาลุงเสือแล้วก็ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทุกคนนั่นแหละ อะไรเหนื่อย
ยกเว้นหนูเด้อ
เหนื่อยกันเหรอ
ยกเว้นหนูเด้อ
จ้า <laughs> สิไปอีหยังนี่คือใต้เอ็นโฮม
ไปจับไก่
ฮะ
ไปจับไก่
บ่ ไปจับไก่อยู่ไส
ไปแล้วนะเขาให้ไล่ไปแล้วไปก่อน
โอ้
ตีบอกว่าขอที่อยู่จะส่งของให้บ่าว
บ่เอากระติกให้แน่บ่เปลี่ยนกระติกให้แน่นาย
แม่หนูมีอยู่หนูมีอยู่
เราใส่เกียร์
มาเปลี่ยนกระติกให้แน่อันน้องแอนเปลี่ยนกระติกให้ป้าออนหน่อยจ้า
เดี๋ยวเราให้แม่
เพราะว่า
เอาไปใส่ตู้เย็น
เอาไปใส่ตู้ไว้แล้วก็ทำกินมีปลาหมึกมีอะไรเยอะแยะเลยหอยไห หอยหวานหอยอะไรนั่น
มาเก่าแล้ว
เออ มันนั่นเต็มตู้อยู่หั่นนะพี่นางก็เลยว่าเอาออกมาให้มันเบาๆเนี่ย
มีฟ้าอยู่บ่
ฟ้าของข่อยอยู่เฮือนผลข่อยเอามาแบบนี้ ไปแล้วนะคะเอาของมาให้ ภาษาเรียบร้อยแล้ว สุดเจ้าผัดได้ยังกินแรง
แกงเห็ดนี่
บ่โอ้ย เมื่อคืนนี่ก็อันแกงเห็ดขมแล้วก็นางแหม่มพอจะกินก้อยทั้งก้อยทั้งแกงยังว่าโอ้
ทอดไข่อันนั้นแหละ
บัดพ้นสุดท้ายแล้วอันเต็มจานอยู่ไหมบ่ติงเลย
เด็กน้อยกินทอดไข่
มาที่ไปต่อบ้านอยู่แล้ว มาต่อบ้าน
ไผไปชาวบ้าน
ที่ถูกนะไปเฝ้าบ้าน
บ่
จะเป็นที่แอนคนเดียว ทีละวันกับป้าไทยบ้านนะที่เช่าบ้านนะพี่
บ่
แต่บ้านหลังใหญ่มาก ไม่มีคนอยู่
เป็น
แต่ว่าเดือนละหา
เป็นเงียบๆเนาะ
500
เดือนเท่าไหร่
300 800
เดือนเท่าไหร่
เดือนละ800
โอ้คือถูกแท้
สองคนผล
อยู่สองคน
บ่บ้านหลังบางใหญ่เลยแม่นบ่ ป๊าด
มีคนอยู่ บ้านสองหลังมีคนอยู่
อืม ถูกเด้คัน ถูกเด้คันมาเดือนละ800เดือนละ500
ถ้าเจ้าก็สิก็ไข่ก็ทิ้งไว้ซื่อๆที่ว่า
เนาะให้คนอยู่เนาะ
ลูกเขาเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
ไปทำงานกรุงเทพ
อืม มื้อนี้ผู้ใดแน่มาไทบ้านกกอก
อืม
คือเห็นหลายคนอยู่
เนี่ยก็
ไทบ้านกกอกมื้อนี้ผู้ใดมาแน่
วานอนนิวาสเหรอ
จักเขาบ่ได้ไป
เอ้า
วานอนนิวาสใช่ไหมวานอนนิวาส
ไปธุระมัน
เพิ่นมาหม่องนั่นเด้ซันหม่องอันหม่องดินเจ้านั่นเด้ซัน
บ่ได้ไป
บ่ได้เข้าไปบ่ข้อยคือเห็นเจ้าจับตลับเมตรอยู่ซันในคลิปนั่น
4 7 1 2
ไปบ่คำนี่เพิ่งมา
อ๋อ อ๋อบางค่ำแม่นเนาะเห็นถืออันตลับเมตรวัดอยู่หนทางอะนะ
ชื่อบามุชื่ออะไรนี่
อนุพงศ์
นะนิคม
ป้าแตนนอนแล้ว
นิพา
นั่นน่ะมะเขาไป
บ่ทันได้นอนดอกทันได้อาบน้ำอยู่
คุยลูก
บ่
ในกับเด็กน้อย
เบอร์โทร
อ๋อ
เบอร์โทรใครเอาเบอร์โทรใคร
ย้ายมาคักแล้วบ่น้องน้ำมนต์นั่น
915
นาย
มาวันนี้แล้ว
อืม
ย้ายมาแล้วแม่นบ่
3085
ไปที่เอกสาร
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่ตรง
เบอร์โทรแบบอนุภา
เพิ่นไปเองบ่ยามมื้อเช้าหรือว่าไปส่งเพิ่น
นามสกุลถูก
เข้าไปเองเนาะ
ถูกแล้วอนุ
บ่
วิภาวิวิ
ค่ะ เอาแล้วตาย
ที่มานิอยู่หันบ่
ไปฝ่าเอง
อ๋อบ่แม่นมันขี่รถไฟฟ้าไปจอดไว้เรือนปู่พองน่ะบ่เห็นอยู่รถคันขาวๆนั่น
แม่น่ะมา
โอ้ โอ้เก่ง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 
กันแนมเบิ่งแล้ววิ
ไม่เราคบมาอยู่วิภาเลย
ป .6แล้วเนาะง่าย
ป .6แล้วบ่อ๋อ นึกว่าแม่นป.4 ป.3หนึ่ง
ยกไม่ออกก่อน
โอ้ไฟลุกขนาดเลยพี่นาง
อ้าวทำไมมันบอกตำบลหนองด้วง
ต้มไม่ยังเนี่ย
ไฟหม้อจะลุกขนาดเลยพี่นาง
เออต้มน้ำไว้ให้เราหมอ
โอ้เขียนถูกแล้ว
มันว่าอย่างนี้
เดี๋ยว
เราไปเอาไก่
อ๋อเราไปเอาไก่
อ๋อ
เอามีอยู่ได้ไก่ในหั่นก็ได้พี่นาง นั่นพี่แน็กอันนั้น
เออ
ไก่เป็นโตพุ่นน่ะ
ใช่
เออ
ไก่ตัวเดียวเนี่ย
เออแม่นไก่ปลาเบี้ยวเพิ่นเลี้ยงไก่หลายๆตัวจักไก่จักเป็ด
เออจากไก่จะเป็ดอะไร
เออมีสุไก่อยู่อันบ้านเราหั่น
อ่ะวิภามันเป็นวิภา